แฟนคลับส่งอะไรมาเป็นสบู่ เอามาถูๆเป็นแผ่น แล้วก็มาตัดให้เป็นข้าวเกรียบแผ่น เฮ้ยนี่ไงสบู่ เห็นอะไรก็เชื่อเข้าไปหมด พวกเธอเนี่ยนะ ไม่ใช่แล้วสบู่เขายี่ห้อเดียวกับเราเปล่าวะทำไมน้องเป็นเงี้ยทุกคนไม่น่าใช่ป่ะเฮ้ยได้แล้ว เนี่ยเห็นไหมฉันก็คิดอยู่แล้วมันไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยเธอ น้องได้แล้วกดหัวใจให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ เออเบาๆน้องก็จะเป็นแผ่นแบบแผ่นบางๆเธอฉันเก่งมากอะ นี่เรามาลองโรยผงวิเศษกันดูนะคะ อาหารอร่อยเพราะผงวิเศษ แต่ถ้าอยากเป็นคนพิเศษต้องทำ ทำ ทำใจ อืมน่ากินมาก โอ้ my god อืมอร่อยมากทุกคนมันหอมมาก เฮ้ยอันนี้ดีเห็นไหมทุกคนบอกแล้วไม่ได้เชื่อคนง่ายเลย ไหนมีอะไรอีกไหนมาบอกหน่อยค่ะ